วกเราได้ออกสำรวจซากนั้น จนมาเจอกับห้องแห่งหนึ่งที่นั่นมีกรอบบินหลับอยู่ เราได้ปลุกเขาและได้รู้ว่าที่นี่คือธนาคารกริงกอตกุญแจของมีเรียมภรรยาของศาสตราจารย์ฟิกสามารถไขห้องนิรภัยหมายเลข 12 ได้นายธนาคารได้พาเราไปยังห้องนั้น ในระหว่างทางเราเจอกับยามคนหนึ่งที่หน้าตาไม่ค่อยเป็นมิตรนัก
On your way.
นายธนาคารได้เปิดห้องนิรภัยหมายเลข 12
ออดูรูสามรอบหลงรักแฮร์รี่555
Vault 12.
เมื่อพวกเราเข้าไปในห้องเนี่ยนายธนาคารได้ปิดห้องทันที
ตัวละครชื่อหนึ่งได้
Wait.
ผมได้เรียนรู้คาถาลิเวลิโอมันจะช่วยให้เราเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ ผมได้เจอกับประตูลับและได้เข้าไปในนั้น เราได้เจอกับรูปปั้นอัศวิน เมื่อผมใช้คาถาลูมอสรูปปั้นได้ฟื้นขึ้น และเข้าโจมตีพวกเรา ผมกับศาสตราจารย์ได้จัดการรูปปั้นพวกนั้นจนหมด สมแล้วที่เป็นเด็กปี 5 ที่ย้ายเข้ามาใหม่ ผมละงงจริงๆ เราได้เข้ามายังในห้องห้องหนึ่ง ผมได้เจอกับขวดที่บรรจุความทรงจำของแร็คแฮม เขาคือคนที่สร้างห้องและบททดสอบต่างๆ เหล่านี้ ทันใดนั้นก็ได้มีกรอบบินตัวหนึ่งหน้าตาดูชั่วร้าย ได้เข้ามายังห้องนิรภัยของเรา
I was right.